สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เปิดตำราเล่นโคนก้าวร้าว เดินที่หลัง
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลอีกเช่นเคยนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับคุณกระเจี๊ยบหวานนะครับนะถ้าอ่านตรงไม่ถูกก็ต้องขออภัยนะครับ ก็เลยเป็นเกม 5 นาทีนะครับ วันนี้ก็เจอกับช่างยันอีกแล้วนะครับม้าโยงขวานะฮะวันนี้เล่นเป็นสีดำนะครับนะก็ตามชื่อเรื่องนะครับ เปิดตำราเล่นโคนก้าวร้าวเดินที่หลังนะครับนะเราจะเล่นโคนก้าวร้าวแบบไหนนะไปดูนี่ครับนี่แบบนี้ครับนี่เราเดินที่หลังแล้วเดินแบบนี้ยังไม่ต้องขึ้นขุนแล้วก็กินตัดเข้าไปอ้าวเขาไม่กินโคนถอยกลับมาโอ้ถ้าเขากินโคนมีลูกเล่นอีกนะครับนะวันหลังผมจะหาเกมมาให้ชมนะครับอ่ะแต้มนี้ก็โจมตีเบี้ยเขานะครับเกมนี้เป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็คู่ต่อสู้ก็รู้แนวทางนะครับรู้ในการเล่นของมายงขวาเป็นอย่างดีนะครับแต้มนี้ก็ฝังเม็ดเข้าไปแทงเม็ดเข้าไปเม็ดเขากลับไปก็เสริมโคน เสริมโคนเขาต้องโยกม้ามาโยกม้ามาอ่ะโอ้โยกม้ามานึกว่าจะไปหน้าโคนอ่ะโยกมาด้านนี้ก็ต้องถอยเม็ดกลับมาผูกก่อนนะฮะมาผูกก่อนไม่อย่างนั้นเรือเราจะมีปัญหาเขากินตัดแต้มนี้เข้ามาก็เอาเบี้ยกินตัดเข้าไปตอนนี้เขาไม่ได้แก้เบี้ยสูงนะฮะเขาไม่ได้แก้เบี้ยสูงเพียงแต่ว่าเขาขยับมาออกมานะฮะกางปีกมาออกมาจังหวะนี้เขาเรือออกมาแล้วก็ขุนขึ้นไปนะครับเกมนี้เป็นเกมไวก็ต้องคิดกันไวๆหน่อยนะครับการเล่นหมากรุกตามตำราหรือเปิดตำราเล่นเนี่ยนะฮะเราก็ต้องจำแพทเทิร์นจำรูปร่างให้ได้นะครับว่าเขาเดินแบบไหนแล้วจะทรงจะเป็นแบบไหนแบบนี้ก็เอาเรือย่อนะฮะจับสองแล้วก็เขากางปีกม้ามานะฮะหวังจะกินตรงกลางเราก็กินเม็ดตัดควบเข้าไปก่อนเขากินลุกกินลุกเราก็ขึ้นมาก็ตีลุกเราก็ลงมาเอาเราไม่ขาดอะไรนี่นะเอาเขากินแล้วเขาจะกลับไปตีลุกอีกไหมเขาจะกลับไปตีลุกแบบนี้เอาเม็ดเข้าไปกันนะฮะไม่ให้ม้าออกไปง่ายๆนะครับโอ้โหม้าจะออกไปลำบากหน่อยนะครับจังหวะนี้เขาก็พยายามจะเอาเบี้ยขึ้นมาแทงม้าเราเอาเบี้ยขึ้นมาแทงม้าแทงโคเรา ดูนะฮะดูแล้วก็ เอา ไปเบี้ยไปจับนะเอาเรือไปจับกินเบี้ย เขาผูกม้า โอ้โหมีแต้มจังหวะเล่นสวยงามนะครับแต้มนี้ก็ยัดเบี้ยเข้าไปอีก โอ้ ยัดเบี้ยเข้าไปเกมไวเกม5นาทีนะคิดมากไม่ได้นะครับเปิดตำราเล่นด้วยก็ลำบากนะครับต้องใช้ความจำเอาอย่างเดียวนะครับ จังหวะนี้ก็แทงสวนเข้าไป เขาจะกินไหมเขากินเราใช้โคนยัดเขาใช้ขุนกลับมาผูกใช้ขุนมาผูก ปากเพิ่มปากไว้ถ้าเขากินตัดเข้ามานี่เรือเขาเสีย2นะครับแต่นี้เราก็ดูแล้วก็ นะเอา โคนยัดเข้าไปอีก เขากินไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะเขากินไม่ได้เขากินนี่เราใช้โคนกินเลยนะครับเอาใช้เบี้ยกินเรือด้านหลังขาดนะครับ นะ จังหวะแบบนี้ต้องจำรูปร่างให้ได้นะครับ นะ คู่ต่อสู้จะไปแต้มไหนมีแต้มเอาเบี้ยแทงโคนม้าก็กิน2เข้าไปนะแทงโคนม้าก็กิน2เข้าไป ก็ต้องบีบบังคับกันไปเรื่อยๆนะครับ คุณกระเจี๊ยบหวานก็ถอยโคนกลับไปถอยโคนกลับไปแต้มนี้เรา จะเข้าไปโจมตีต่ออย่างไรได้ เอาเบี้ยกิน เบี้ยกิน เบี้ยลุกเข้าไปแล้วก็โคนแทงลุกแล้วก็เบี้ยกินแล้วก็เอาม้ากินโอ้โหแบบนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ว่าแล้วจังหวะนี้เราก็ เอาเบี้ย กินเบี้ยลุกเข้าไป ลุกเข้าไปเขากินเข้ามาก็เอาโคนแทง โคนหรือเบี้ยโคนเอาเบี้ยก่อนเบี้ยก่อนกินเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวเขากินตัดเข้ามานะเอากิน เบี้ยเข้าไปก่อนเขาใช้เบี้ยกินแล้วก็ โคนแทงลุกเข้าไปโอ้โห แทงลุกเข้าไป เขาหลบไปไหมหลบไปก็เอา โคนกินลุกเข้าไปอีก เขาถอยลงไปถอยลงไปจังหวะนี้เราก็เอา โคนนะ โคนไปกินเบี้ยหรือยัดขึ้นไปไปกินเบี้ยก่อนไปกินเบี้ยก่อนฮะ จังหวะนี้ก็ไปกินเบี้ยก่อนแล้วก็ เอาม้า ก็มีตามม้านะม้าเขากลับไม่ได้นะตอนนี้ม้าเขายังกลับไม่ได้นะ เราที่เราไม่เอาเรือไปกดมาเพราะว่าจังหวะเขาตีลุกนะเปิดลุกแล้วก็เรือเราขาดนะครับจังหวะนี้ก็เลยไม่อยากจะไปนะแต่นี้ดูแล้วก็ เอาม้าเสริมเข้าไปอีก เอาม้าดันเข้าไปเสริมเข้าไปอีกนะฮะ โอ้โหเกมไวเกม5นาทีนะ ต้องจำรูปร่างจำตำรานะแพทเทิร์นนั้นให้ดีๆนะครับหลุดตัวไหนนะพลาดตัวไหนก็ ไปกันได้นะครับ แต่นี้เขาจังหวะนี้เขามา เอาคนมาต่อคนมาต่อ ถ้าเราไม่กินล่ะ ถ้าเราไม่กินเราจะเอาโคน แทงลุกเข้าไป เขามาอ้าวมาด้านนี้ก็เรือ ตี ลุกเข้าไปนะตีลุกเข้าไปอีก เอาเขาปิด เขาปิดแต้มนี้แต้มนี้เอาม้าตี ลุกเข้าไปอีกโอ้โห นะ ดีไม่ดีไม่รู้นะสนุกสนานเอาแบบนี้เขากินเราโคนเรากินม้ากินโคนโอ้โห3ตัวนี้เราโดนกินแน่นอนนะแต้มนี้จังหวะนี้ก็ดูแล้วก็ต้องแบ่งแยกนะ เอา ม้ากิน โคนไปก่อนไหมม้ากินโคน ม้ากินโคนเข้าไปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะจับ เราจะไปจับเรือเขาด้วยนะ แต้มนี้ก็มีจังหวะที่ผมลังเลใจนะครับก็คือเอาโคนแทงลุกให้เขากินม้าแล้วกินเรือนะฮะตอนนี้เขากิน2ตัวเลยนะครับนะแล้วก็โคนเขายืนคู่กันมันก็ไม่สวยนะครับจังหวะนี้ นะในใจก็จะเอา โคนไปแทงลุกด้วยนะเขากินม้าเราก็กินเรือนะ โหแล้วม้าเขาเราขาดอีกตัวหนึ่งไม่ไหวนะครับหมดตัวใหญ่3ตัวแต่นี้ก็โคนกิน อ้าวม้ากินโคนแหมโคนกินม้าเอาม้ากินโคนควบเข้าไป อ้าวจังหวะนี้ก็ต้อง เขาหนีแบบนี้เขาหนีแบบนี้ แต้มนี้ก็เข้าแต้มเหมือนแต้มที่แล้วนะครับก็คือต้องแลกม้ากับโคนนะฮะเพราะว่าเราโดนอยู่2ติดนะครับ จังหวะนี้เราให้เขากินโคนแล้วเราก็กินโคนเขาเหมือนกัน แบบนี้ก็ดูแล้วนะต้องให้เขากินโคนเอาแทงลุกเข้าไปนะลอยลุกเข้าไปก่อนนะแต้มนี้ก็สวยงามดี แทงลุกเข้าไปเขาต้องกินนะเขากินแล้วก็เอาเรือกินโคนกวบเข้าไป เอาเรือกินเข้าไป แล้วเขาไปตาไหนต่อโอ้โห เราเหลือโคนเม็ดนะเราก็เป็นต่ออยู่แล้วเป็นต่อแบบนี้ เป็นต่อแต้มนี้เขาแทงแหม หมาตัวนี้นี่เขายืนขวางเราอยู่นะฮะ แต้มนี้ก็ดันเรือขึ้นไปนะฮะดันเรือขึ้นไปกิ๊กหนึ่งนะฮะ โอ้โหเอาหมาเอาเขาตีลูกแบบนี้ไม่ตีลูกเนาะไม่ตีลูกเราตีลูกกินม้าเข้าไปโอ้โหกินกวบเข้าไปเอาเหลือ54วิโอ้โหตายอีกแล้วนะวันนี้นะทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยนะต้องรีบเอาเรือออกเขาจับกินเรือจับกินเรือก็ตีลูกเข้าไปอีกทีนึงโอ้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไวๆเอา เรือออกมาไปทำหน้าที่ไวๆเอาเขาตีลุกตีลุกปิดเข้าไปก่อนปิดเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวเราเอา เรือไปตีลูกเขาบ้างนะเหลือ47แล้วเหลือ47แล้วนะครับวันนี้จะทันไหมจะบี้ทันไหมโอ้โห เล่นระทึก นะกว่าระทึกอกระทึก เอาเขาต่อเรือต่อเรือแต้มนี้ต่อเรือไม่เอาไม่เอาเราตีลูกเข้าไปอีกไม่เอาไม่ต่อ ไม่ต่อยังไม่อยากต่อเอาไม่ต่อเอาแบบนี้ก็กินก้เข้าไปไม่ได้แล้วโอ้โห หลบเข้าไปต่อไม่ต่อก็ไม่ได้นะต้องกินไว้ก่อนนะ ก็กดหน้าบ้านเราอยู่นะโอ้โหเอาเขามาผูกมาผูกมาผูกก็เอา ขุนเข้าไปเลยขุนขึ้นไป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 เหลือ35แล้วครับ35เอาขุนเข้าไปอีก ขุนดันเข้าไปครับขุนดันเข้าไปโอ้ยเบี้ยเอาเรือโอ้โหมั่วมาหมดแล้วตีลุกมาตีลุกไปดันเข้าไปเขาตีลุกเราไม่ได้ตีลุกเราไม่ได้นะตีลุกเราไม่ได้โอ้โหเหลือ20 27 28วิเอาไปเขาจะมาตีลุกไหมดันขึ้นไป ดันขุนขึ้นไป ไวๆดิครับไวๆเอาดันไม่ขึ้นไม่ขึ้นเขาตีลุกอีกเอาตีลุก ตีลุกต้องเขาตีลุกตีลุกตีลุกโอ้โหเดินโคนไม่ได้เดินโคนไม่ได้เขาตีลุกอยู่โอ้โหเสียเวลา ไปไหม ขุนไปอีกไปอีกขึ้นไปเขาตีลุกอีก เอาแทงเบี้ยเข้าไปแทงเบี้ยเข้าไป เอ้ยเอาเม็ดแทงม้าเข้าไปเขาตีลุกอีกแล้วดันเข้าไปโอ้ไกลแล้ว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  ไกลแล้วโอ้เหลือ7วิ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 เรือเอาเรือไปแต้มนี้เรือไปแต้มนี้โอ้โห เอาม้าไปก่อนไม่ดีเอาเขาก็กันเอา โคนเข้าไปอีกโอ้ยขุนเข้าไปไม่ดีม้าก็ม้าโอ้โหกันก็ตีลุกนะไม่ม้าก็ตีลุกม้าก็โดดไม่ได้ตอนนี้ม้าเขาโดดไม่ได้เรากันม้าก็ให้เอาเขาให้กิน เราไม่กินเราจะเอาลอดคอม้าเลย ก็ต่อเข้ามาแล้วเอาขุนขึ้นไปโอ้โห หมดเวลา <laughs> แพ้ไปอ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็นะก็เป็นวันที่หมดเวลานะฮะมาจนได้นะครับแพ้จนได้ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย